ครับสวัสดีครับวันนี้มามาเจอกันกับเจลงอีกวันหนึ่งครับวันนี้ผมมีข่าว เรื่องของข่าวอารักันเอเอเป็นการสู้รบกันกับทหารพม่าครับเอาค่ะเนาะมาได้มาพบมาทบรังข่าวเจลงสามเหล่าทางวันหนึ่งนะครับเนาะ มาได้ก็เตมาเอาข่าวจึกเอเอได้ซึกมันเป็นปางตึกกันแท้นะครับเนาะ เอ่อข่าวได้ลาดกว่าทั้งไทยและทั้งไทยนะครับเนาะ ข่าววันมานะเอาข่าวก็ถามย้ำกันนะครับเนาะอันตั้งจุดก็ข่าวเดลาดในข่าวไทยอันตั้งนะครับเนาะข่าวเดไปเป็นไทยอันตั้ง ยาก็กำเดินข่าวเดมาเป็นเปเป็นข่าวไทยนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของข่าวการสู้รบที่รัฐฉะขินนะครับมีการสู้รบกันกับทหารพม่า ที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ก็ ตอนที่จำนวนพม่า และทหารพม่าเอาเอาปฏิบัติหน้าที่และไปยึด และไปสู้รบกับ อารักันเอเอครับแล้วก็ไปวางระเบิดลูกใหญ่ที่ ในสถานที่สู้รบ ใกล้จะถึงบ้านจำนิน และจังหวัด เจนามิตินา ประเทศขางครับ และมีผู้เป็นทหารสูงสุดของทหาร อารักันเอเอ คนหนึ่งครับ ยืนยันบอกยืนยันกว่าที่สื่อข่าวดีวีดีว่า เมื่อในวันที่แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพหนึ่งหนึ่ง ของกองทัพภาคสอง เค ไอ เอ นั้นเป้าหมายที่รถผู้ก่อการร้ายของทหารพม่า ที่ ไอ้ตำรวจพม่า จะเดินผ่านเข้ามาแถวบริเวณตรงนั้นจะ มาถึงบ้านน้ำจิน และตอนนี้ กำลัง ดูแลสถานการณ์ที่ทหารพม่าบาดเจ็บหรือสูญเสียหนักก็คือสูญเสียหลายนายครับ ทหารพม่าและอารักัน เค ไอ เอ ขาง ที่มีการสู้รบกันรุนแรง หลายๆพื้นที่ ในจังหวัดขางค่ายกองบังคับบัญชาบัญชาของ อารักัน เค ไอ เอ ยึดได้ฐานที่มั่นกองทัพ ของทหารพม่า เจ็ดกองทัพครับก็ถือว่า เป็นความรุนแรงที่สุด เป็นความที่พยายามที่สุดของ กองทัพ KIA อารักันที่กำลังเข้าโจมตี ของทหารพม่าอยู่ทุกวันนี้ ตอนนี้พื้นที่ก็คือเป็นกะเหรี่ยงนั่นเองครับ ทหารพม่าร่วมพวก กลุ่มต่างๆมีเรื่องการตอบโต้และการวางแผนที่จะเข้าสู้รบกันอีกมากมายครับ คนอพยพหนีจากการสู้รบ จากประเทศ กะเหรี่ยง ตอนนี้มีอยู่สามหมื่นกว่าได้รับรู้ข่าวสารที่ จังหวัดกะเหรี่ยงที่ให้ข่าวมาอยู่ทุกวันนี้ก็ เรียกว่ารุนแรงที่สุดแล้วครับเพราะว่า ตำรวจ ของพม่าหรือทหารของพม่าไปกวาดล้าง ชนกลุ่มต่างๆที่ อาศัยอยู่ในรัฐฉาน ที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่สงบ อีกอย่างหนึ่งก็เขาก็พยายามกวาดล้างทุกชนเผ่า ที่อาศัยอยู่ในรัฐฉานต่างๆนี่แหละครับ ความพยายามของ คนกลุ่มต่างๆที่จะอยู่รอดได้ไปวันๆนี้ก็เป็นว่ายากที่สุดแล้วครับที่เขาสู้รบกัน กับ KIA กับทหารพม่านี่ก็เป็นว่า พังทหารพม่า เป็นไพ่ แพ้หรือสูญเสียทหารหนักหรือบาดเจ็บ มากมายครับ นี่แหละครับข่าวที่ผมได้มาวันนี้แล้วก็ผมจะไปจิบเล่าเรื่องของภาษาไทยใหญ่กับพี่น้องไทยให้อีกนิดหน่อยนะครับ ข่าวของภาษาไทยก็ มีแค่นี้แหละครับผมขอขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะไปเล่าเรื่องของทหารที่สู้รบกับ พม่าเหมือนเดิมนี่แหละครับเพราะว่าผมจะไปพูดภาษาไทยใหญ่ครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมและ รับฟังผมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ เอาค่ะเนาะมาได้ก็ขามีข่าวชึกขาง และชึกมานเปลี่ยนปากตึกกันหาวหาวแห้วแห้วและชึกมานได้ตกชุ่มและหมักเจ็บตั้งน้ำนะครับเนาะเป็นอยู่ในวันที่เก้า สี่เหลือนสองเหงเช้าเอฟปีได้ก็สองเหงหนึ่งปักสิบห้านี้นะครับเนาะ อ่าพ้องปริมาณได้ชึกมานเอาหุ่มดมไปยาม ในพื้นที่อยู่นั่นถูกชึกขางเกียเอห่างมาก แตกตึก ที่อันจำหอดวานน้ำจริงเจเวงเจนาเม็ดจีนาเมืองขางในนั่นผู้มีจันเชือกขางเกียเอก้อนหนึ่ง ลาดยืนยันกว่าที่สื่อข่าว ดีวีดีว่าเมื่อวันที่แปดสี่เหลือชาวเฮชาวเอสตับกองหนึ่งหนึ่งภายใต้กุ้มกำตับจุ่มสองเกียเอนั่น เอาหมากแตก หมากห่างตึกกา จุ่มก่อการให้ชึกมานแด่ปริมาณ อันเตหอดตีวานน้ำจิน เจเมื่อเหลียวตึกทัดตัวอยู่ ลองมาเจ็บดูตาย จุ่มเขาว่าไหนเอาได้ว่าอะไรว่ากล้าหาญในหัดหานของพี่น้องขางและคนเคยขางเขาจะได้ว่าว่าค่ะพี่น้องเขาค่ะ ชึกมาได้ชึกขางเป็นปางตึกกันได้เป็นปางตึกกันได้หาหาแห้งหลายพื้นที่หลายตีหลายทางหลายวันทับกันค่ะพี่น้องครับถึงวันเมื่อไรยังอันไปเย็นอันไปนิ่มอันไปเช้าให้ไทยควรในเมืองหุ่มตุมาคาไหลพิษมอกันตั้งมาอยู่กูเจ้าเคยอยากค่ะมี จุ่มหวานให้ก้อยค่ะตั้งจุ่ม ที เอ็น แอล เอ และจุ่มว่าปังซางก้อยตีอันไปพิษมาได้ได้ค่ะพี่น้องค่ะตัวดีๆค่ะเนาะ แล้วก็ในเมืองขางเสียไผ่ชึกขางเสียงเอ ชิมไหลตับชึกมันตับปางเท้าชึกมันหมอกเจ็ดตับในไหนไหลหันในข่าวดีวีดีออกไว้หนังไหนเมื่อเหลียว จำในพื้นที่เมืองยางแด่เมืองขังนั่นเช็คมันดังจุ่มเย็บกองกลางเจ้าคือมีลองเกียงแข่งกันชึกกันไว้อยู่สิได้ ก้นปลายเพในปางตึกในเมืองยางมีหมอกสามหมื่นปลายยา ได้ค่ะพี่น้องที่ไรตกชุมเลยไรตุกข่าย้อนมัน เทศไทยห้าวอิ่มมือจานได้ใครลุกพื้นเขามาตั้งนำตั้งหลายค่ะพี่น้องค่ะ เลยผู้จำข่าวในพื้นที่ก็เขาลาดมาเป็นอะไรตีไล่ปลายเพเลยไล่เปลี่ยนปางตึกกันนะซึกมานั่น นี่จึงไหนค่ะแล้วก็เฮ็ดไห้กวนเมือง กวนหวานกวนไห้กวนนาเลยมาปลายเพปางตึกซึกเสียย้อนเขามาตั้งนำตั้งหลายค่ะพี่น้องเขาค่ะ ในค่ะเพราะว่าเปิ้นฮักแผ่นอยู่ได้นะพี่น้องขางพี่น้องยางพี่น้องเกณฑ์อยู่พี่น้องเกียเอพี่น้องเอเอเขา ตึกกันนั่งชึกมันมาอยู่เครือเครือยายๆต่อถึงวันเมื่อไหร่ ย่าเฮ็ดจางไร จุ่ม จี เอ็น แอล เอ และ เอส พี พี ปาร์ตี้ไม่สูงวันห้ามันวันนั้น ถ้ามาขึ้นตึกเกินไปต่อไตจำต่อทางมัน จามเมืองห้าเมืองเฮียง เมืองฮุงปังทุ่งปังคาจะไหนมาตึกตังโคราขันเคยเคยยายาจากไหนไหน ย่าก็เมื่อว่าเมื่อจืนได้ยินข่าวว่า ตีในน้ำตูนั่นน่ะนี่ตึกมีสามบ้านก็พี่น้องค่ะอันเป็นข่าวลือข่าวหลังอยู่มาแทงใหญ่ จุ่ม เอส เอฟ พี พี เขาทำได้หาเนี่ยตีปู่ก้างปู่เหงจิ้งก้างจิ้งเหงภูมิ จอมเจนวานภูหมายเอื่องหมายวานเจนั่นยำนาจอยแถมอาจีรัตมาเจนั่น ก็จำเอามาป้อทูบป้อแหมมาขามาตบมาตีมาต่อยอันนั้นค่ะเนี่ยพี่น้องอันที่ว่า เอส เอส พี พี เฮ็ดการตาปูนวานปูนเมืองและตาเจอตาคือตาวานเมืองเฮาเมืองนานวานอันนั้นค่ะพี่น้องค่ะบนเด้อค่ะดู คือทางว่าเขาได้เย็นมาเนี่ยค่ะที่เฮาคาอะไรเงื่องเววันทั่ววันถอยปันนั้นทำปลายเดือเสมาปีจินกวนเมืองเด้อ เต็กเตียงกวนเมืองคาแหมกวนเมืองค่ะ คือทางว่าที่ป่องใจมาแทงอันว่านั้นอันนี้ตั้งยาวค่ะจุ่ม เอส เอส พี พี เขาจะไหน เพราะว่าเกิดทางว่าเขาได้หมอตุ้ยเงาลายการวันการเมืองเกิดทางว่าเขาได้เกิดยืดมาลองสั่งขาเลยพ่อแม่กวนเมืองย้อนเขามาเจนั่น มันเป็นกว่าอันใดเอาขาวันเมื่อไหร่ก็เพราะว่าเขามาเฮ็ดหนึ่งพ่อแม่กวนเมืองและปลูกก้างปลูกเจ หมายเอิงหมายวานหมายหน้าเฮาขาป้ออะไรมาตุกข้าเลยมาขันเฮ็ดให้เขาเลยป้อเลยทุบเลยแหมเลยตบเลยตีป้อถึงด่านนั้น เอาในข้าแน่ว่าเขาตีเฮ็ดปันวานเมืองเลยตัดจะคือเอาขาบ้านเมืองนานว่าน่ะเป็นความไรค่ะพี่น้องเขาเป็นความไร พี่น้องเขาวนต้อยดีๆค่ะ นายค่ะ ลายเฮ็ดลายสร้างของเขาเป้จินก้นวานก้นเมืองฮะพอตันหี เฮ็ดไทยก้นวานก้นเมืองฮะตุกข้าพอตันหี อำหู้เตลายเฮ็ดเจ้าหีแทงยาวก้นวานก้นเมืองก็ย้อนอำเจ้าหนึ่งย้อนอำหู้เตลายว่าหีแทงยาวขาวันเมื่อไหร่ อำหู้เตลายวนเจ้าหีแทงก็เพราะว่าไล่ดีอาย ในเมืองใต้เขาขาแลเมืองห่มตุ่มเขาขาตั้งบนตั้งเจียงดีอายบนเต้ๆยาวขาลายเฮ็ดลายสร้างของ เอ เอฟ พี พี เฮ็ดมาหน่อย คนในเมืองใต้เขาขาในเมืองห่มตุ่มตั้งบนตั้งเจียงในเปิ้นอ่อนกันฮักเจียคือละเจ็ดเขแผ่นดินวานเมืองอ่อนกัน ลืบล้ำผู้เขียนเขาจะมาเปลี่ยนใจผู้เขียนใช่มาลืบล้ำเขาขาขึ้นหนังกันขึ้นจังไหนน้อยมาเป้จินขึ้นคือจากเก่าแล้วมาคาแหมขึ้นคือจากเก่าจังไหนไหนมันเป็นความระยะขาตาที่อาวันอาเมืองอันว่านั้น กวนวานกวนเมืองเขาขาในเมืองใต้ปัดปืนก็มีวันยาขาแต่ได้เปลี่ยนใจเขาแต่ได้ปันแห้งเขาไรนั่นหยาบยาขาพี่น้อง เพื่อไทยพิษแผกแตกจัดกันอยู่เคยเคยยายๆมา อยู่ห่างไกลไกลกะไกลไกลติ๊กติ๊กเฮ็ดไทย อ่ามีตั้งอกตั้งอายต่อพี่น้องกวนในเมืองของผมเขาขาดสีอิดขาดจุ่มปาตีมานห้ามจุ่มปฏิจนดวงเขาอย่างไรจนดวงเมืองเรื่องเขาอย่างไร มาเฮ็ดเนี่ยก็ในเมืองของผมเนี่ยยายเปิ้นหน้ายาวเขาขาเปลี่ยนเจ้าเคยใต้ก็พูดได้ว่าจะหือยาวค่ะ ถ้ามาเฮ็ดหรือเจ้าคือเจ้าเก่าแหละบ้านเมืองเจ้าเก่าเจ้าไหนจากบ้านเมืองใต้เฮาน่ะมีผลฟ้อนแต่อายาวหมอกจุ่มขาเจ้านั่นขนาด อันหนึ่งจ้อมเขียนนาตีอยู่ติ๊กติ๊ก จ้อมเขียนนาตีอยู่แม็กแม็ก ปลายบ้วนเขียนน่ะถึงได้เพราะอะไรทุบหนักคาอาชากดูลาเหียมตาย สั่งขา ยาหาน คิงก้างคิงเกคิงเหงหมายเอิ่งหมายวานเจ้าหน่อยมันมีวันตัดมาอุปเปิงวานเมืองอะไรค่ะเปลี่ยนจุ่มมหาเมฆมหาเมืองมหาจนดวงวานห้ามก็ค่ะเปลี่ยนกวนเจ้าหน่อย อันไหนมันป้าใจกวนตื่นหักเจ้าคือจับเก่าเฉยจะค่ะพี่น้องเขาวนด้วยดื้อแล้วค่ะไล่เห็นไล่สั่งของทึก เอส เอฟ พี พี วานห้ามเนี่ยค่ะ ปาตีตกแต้มเนี่ยมันมีผลพรตัดแต่วันเมืองไหลยาวพอเฮ็ดจังไหน เพราะว่ามาลาจังไหนนะครับค่ะเจ็บใจค่ะกวนวานกวนเมืองมีแห้งเด็กเข้าใจมีแห้งเด็กเข้ากำมีแห้งเด็กเข้าแถมตีว่ามาลาเด็กกวนเมืองเจ็บขวัญเจ็บขวัญเขานั่งตั้งจีนเด็กอะ เรื่องก็หา การปุ่นพรอาวานอาเมืองก้นที่ที่กะเหตุการณ์ปันบันปันเมืองมันอ่ำใจค่ะเปลี่ยนก้นกะเหตุการณ์ป้ายมักในส่วนตัวอะไรปีป้าเยส่วนตัวเขาไว้พี่น้องค่ะ ได้ค่ะมีไรเดเพนแต่แรกข่าว เอส เอส พี พี เกียเนี่ยเขาร่วมกันใช้มาจีบปางตึกตู้อาจีราคาอยู่กูมือกูว่านไหนนี่มันเช้ามันเย็นเลยค่ะแต่ถึงวันมาไหน ข่าวก็มีเจ้าไหนค่ะวันมาไหนทำพี่น้องเขาขอถูกคุณมั่นใจวิดีโอขาเห็นลงหน่อยก็ใครพี่น้องขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดเป็นเพจเป็นบ้านในช่องยูทูบขาอะไรค่ะ มีลองยอบย้อมติอะไรก็ปาดอาหารถึงมาเลยค่ะ การเลื่อนสุดก็ขาเตยันนับยามผู้ใหญ่ก้นหลงเลยสังกายหันก้นวานก้นเมื่อข่าวกุเจ้ากุตุนกุบ้าวนามาข่าวจากมาฮบมาทบปนังข่าวเจอลงสามเหล่าค่ะไม่จุงค่ะ